คลิปนี้เราจะพาทุกคนนั่งรถห่างออกจากตัวเมืองอุรุมูฉีไปเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้น เราก็จะได้พบกับสวรรค์แห่งเทือกเขาเทียนชาน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทะเลสาบเทียนชานเทียนฉือวิวข้างทางว่าอึ้งตาแตกแล้ววิวข้างในสวยกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่า
วิว
แล้วมีคนถามเหมียวว่าที่เมืองจีนปลอดภัยไหมทุกคนดูกล้องสิคือกล้องเหมือนนกอ่ะคือมันอยู่อย่างนั้นเยอะมากๆแล้วมันใช้งานได้จริงด้วยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงทะเลสาบเทียนฉือนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยได้รับรางวัลยูเนสโกแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติระดับ 5A สวยแบบไร้ที่ติอีกด้วยไปเนี่ยอยู่ที่กลางกรกฎาคมนะคะ
วันที่
ถ้าเกิดว่าคุณมาเทศกาลหรือว่ามาช่วงเวลาอื่นที่เป็นฤดูหนาวเนี่ย เจอหิมะแน่นอนของแท้ ทะเลสาบที่นี่นะคะ คือมองด้วยเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเป็นแบบสีฟ้าใสราวกับคริสตัลแล้วก็ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาหิมะแล้วก็ป่าไม้ ซึ่งบรรยากาศมันเงียบสงบแล้วก็เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ อย่างที่บอกนะคะ ฤดูร้อนเนี่ยในทะเลสาบเราก็จะเห็นเงาสะท้อนของภูเขาที่เป็นที่เหมียวได้วิวแบบนี้เลยนะคะ ส่วนฤดูหนาวทะเลสาบก็จะเป็นปกคลุมไปด้วยหิมะสุดโรแมนติกจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมา xinjiang เนี่ยมาฤดูไหนก็สวยแตกต่างกัน แนะนำนะคะ ให้ปักหมุดอีกหนึ่งพิกัดที่น่ามากันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะคะ ว่าจะไปกับใครเนี่ยก็สามารถกดทักหาเหมียวได้นะคะ ของเรามีบริการเช่าเหมารถพามาเที่ยวนะคะ